กิจกรรม painting ว่าวจุฬา
นะคะ
อ้าวอันนี้คือว่าวที่น้องลลินทำมาค่ะลอยได้สวยมากเลยไหนลินคะขอดูว่าวหน่อยนะ บิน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  ว้าว ทำว่าวกัน
เราทำอะไรคะ
วันนี้เรามาเดี๋ยวไอคอนสยามกันครับมีกิจกรรมการ paint ว่าวเดี๋ยวเราจะไปทำ
โอเค
paint ว่าวเป็นแบบ craft กัน
โอเคไปกัน
โอเคจ้า let's go โอ้
โอ
ลินดูว่าวสิ
้
ใหญ่มาก
ไปกันไปกันทำยังไงต่อ
เล่าปะว่าวปลากระเบนใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่มาก โอเคอ่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าพาไป
นี่ไงแบบนี้ถึงแล้ว
นี่ไงของเบบี
ว้าว
ของเบบี
ครับนี่เป็นใบเสร็จใช่ไหมครับ
นี่ เวิร์กช็อป DIY
นี่ครับ
ป๊าป๊าลงชื่อแล้ว พร้อมเล่นว่าวไหมคะโอเค อ่า ป๊าลงทะเบียนแล้ว
ขอบคุณครับ แต่ให้มันมีถ่ายรูปหน่อยค่ะว่าวของ Lalynn เดี๋ยวจะ painting กันด้านนี้ ด้านนี้ให้มามีดู
เย
ว้าวค่ะ
้ นะคะ แล้วนี่ไป paint ตรงนี้
มันมี paint แบบอ้าวกิจกรรม painting ว่าวจุฬา ของ Lalynn กับหม่ามีกำลังเริ่มละโอ้ยสีแดงสีแดง Lalynn ชอบสีแดงหม่ามีแต้มจุดสีฟ้าใหญ่เลย อ้าว สีเหลืองสีทองเป็นดอกไม้เหรอหม่ามี
ใช่ค่ะ
อ้าวขอสี Lalynn บ้างค่ะขอสี Lalynn บ้างหม่ามีค่ะ สงสัย Lalynn จะชอบแบบว่าสีชมพูเลยใช่ไหมคะ
โอ้ โอเค เสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยังคะ โอเค เสร็จแล้ว
สวยแล้วเหรอคะ Lalin
ตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค โอเค พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ตรงนี้ด้วยค่ะ นี่ อุ้ย เลอะหมดแล้ว ตรงนี้ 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 ตรงนี้
โอ้โห สีชมพูเป็นหลัก
ตรงนี้ค่ะ
อ้าว สีชมพูกบสีเหลืองมามี หมดแล้ว
โอเคนะคะ โอเค เสร็จหรือยัง พอยัง โอเค พอแล้ว พอยังคะ สีอะไรต่อ หมดยัง พอยัง พอแล้วมันเปียกหมดแล้วค่ะ
อ้าว อันนี้คือว่าวที่น้องลลินทำมาค่ะ ลอยได้สวยมากเลย ไหนลลินคะ ขอดูว่าวหน่อยนะ บิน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  สนุกไหมคะ สนุกนะ โอเค อ่ะก็มา
ไหนเล่นว่าวให้ดูหน่อยค่ะ เล่นว่าวให้ดูหน่อย ไหนลินเล่นว่าวให้ดูหน่อยค่ะ
เฮ้ยลิน big one จะขึ้นแล้วว่า big one อะ
โอ้โห ว้าว ว้าว
นี่ว่าวของลินอันนี้
นี่เล่นตรงนี้ ให้ลินเล่นแล้วให้ลินเล่น
ฮะ
ให้ลินเล่นหน่อย
นี่ว่านี่ไง ว้าว big one จะขึ้นแล้วลูก โอ้ยปลา monster big one เลยอ่ะ ดูตัวใหญ่ดิตัวใหญ่เขากำลังจะเอาขึ้นแล้วอ่ะ เนี่ย
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
จะขึ้น
นี่เป็นปลาวาฬ
ต้อนรับนะฮะคุณลูกค้าคนสำคัญของทุ่มนะฮะแต่ว่าครั้งนี้ก็เพื่อต้อนรับกับเทศกาลวันสงกรานต์นะฮะวันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับเราก็เลย ขยายช่วงเวลาแห่งความสุขกับงานดีๆแบบนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาในวันที่
โอเคเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูก
13 14 และ
นี่มันสงกรานต์ไม่ใช่ลอยกระทง ลอยกระทงวันสงกรานต์เหรอ เอ้ย มันใช่เหรอ ไอคอนสยาม